ผีในป่า ในยามค่ำคืนที่ลมเย็นพัดผ่านไม้สูงใหญ่ บรรยากาศในป่าลึกแห่งหนึ่งกลับเงียบสงัด ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้หยุดนิ่งไปจนหมดสิ้น เสียงของนกกลางคืนและสัตว์ป่ากลายเป็นเสียงหายไปกับความมืด สาธิตา หรือที่ทุกคนเรียกเธอว่าสาเป็นหญิงสาววัย 23 ปี ผู้ที่เติบโตในเมืองใหญ่ แต่ด้วยความที่อยากสัมผัสกับธรรมชาติและหาความสงบ สาได้ตัดสินใจเดินทางไปพักผ่อนในกระท่อมเล็กๆท่ามกลางป่าลึกที่ห่างไกลจากโลกภายนอก วันแรกที่สาถึง สาวสวยผู้นี้ไม่ค่อยรู้สึกถึงอะไรผิดปกติ มีเพียงความรู้สึกสงบที่บังเกิดขึ้นท่ามกลางธรรมชาติ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในคืนที่สอง คืนหนึ่ง เมื่อสานั่งอยู่ใกล้เตาผิงในกระท่อม เธอเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆมาจากข้างนอก คล้ายกับเสียงคนเดินอยู่บนใบไม้แห้ง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าใครบางคนกำลังเดินวนรอบกระท่อม สาไม่คิดอะไรมาก คิดว่าอาจเป็นสัตว์ป่า แต่เมื่อเสียงนั้นหยุดลงทันทีและทิ้งความเงียบสนิทไว้ สาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ในคืนถัดมา สาหยิบไฟฉายแล้วเดินไปตรวจสอบรอบๆกระท่อม เมื่อเธอเปิดไฟฉายไปที่ต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น เธอเห็นเงารูปร่างของคนที่ยืนอยู่ ท่ามกลางความมืด เพียงแต่ว่ารูปนั้นไม่เคลื่อนไหวและเหมือนจะจ้องมาที่เธอ สากลั้นหายใจและพยายามเข้าใจว่าเธอคงเห็นภาพหลอน แต่เมื่อเธอลองหันไปมองอีกครั้ง เงานั้นยังคงอยู่ ไม่ได้หายไป สาหยิบมือถือขึ้นมาดูและโทรหาผู้จัดการกระท่อม แต่สัญญาณกลับหายไปในทันที สาเริ่มกลัวมากขึ้น และตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในกระท่อม แต่ก่อนที่เธอจะเข้าไปถึงประตู เสียงกระซิบแผ่ววอดังขึ้นเบื้องหลังเธอไม่ควรมาที่นี่ เสียงนั้นมาแผ่ววอจนเหมือนจะซ้อนทับกับลมที่พัดผ่านมา เมื่อคืนนี้เอง สาไม่สามารถหลับตาหรือหยุดขนลุกได้ตลอดทั้งคืน เสียงแปลกๆยังคงดังในหัวของเธอ ขณะที่ต้นไม้ใหญ่เริ่มสั่นไหวอย่างผิดปกติ ไม่มีลม พรุ่งนี้เช้า สาก็ตัดสินใจที่จะกลับไปที่เมือง ในขณะที่เธอเตรียมตัวออกจากกระท่อม มีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากพื้นดิน เสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังขยับอยู่ใต้พื้น สาหยุดทันที เธอเอื้อมมือไปจับมือจากประตู กระทั่งได้ยินเสียงนั้นแผ่วเบาเข้ามาในใจช่วยฉันนาง ช่วย อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ สาหันไปมองที่มุมห้อง และในความมืดนั้นก็มีเงาคล้ายผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ เธอสวมชุดขาวสีซีดและหน้าตาไร้ชีวิตชีวา ดวงตาของหญิงสาวคนนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศก และเหมือนกับกำลังขอความช่วยเหลือจากสา เทอาจารย์ เป็นใคร สาถามด้วยเสียงสั่นชนาง หญิงสาวที่ถูกลืมไปในป่าแห่งนี้ อย่าปล่อยให้ฉันอยู่ที่นี่ต่อไป ฉันต้องการปลดปล่อยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง สาไม่สามารถทนกับความกลัวนั้นได้ เธอวิ่งออกจากกระท่อมทันทีและมุ่งหน้ากลับไปทางที่เธอมาจาก ป่าที่ลึกลับนี้จะยังคงคุกคามใครอีกหลายคนที่กล้าเข้าไป หลายปีผ่านไป กระท่อมนั้นยังคงอยู่ในป่า และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เมื่อใดก็ตามที่ใครเดินผ่านก็จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่ววอดังขึ้นจากท่ามกลางต้นไม้ช่วยชนาง ผีในป่ายังคงเฝ้ารออาจารย์